สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจ๊กุ้งซอยสองค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ว่าด้วยเรื่องของเป็ดพะโล้เลยค่ะ หรือว่าจะเป็นเป็ดที่เหลือจากการไหว้เจ้าก็ได้นะคะ เป็นเหมือนเจ๊กุ้งไหมคะ บางครั้งนะคะ เราทานไม่ทันค่ะ วันนี้มีวิธีการเก็บนะคะ ที่สำคัญเก็บได้นานถึงหนึ่งเดือนเลยล่ะค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ให้ทำการแยกนะคะ ส่วนของน้ำจิ้มและส่วนของน้ำพะโล้ออกจากเป็ดค่ะ ห้ามราดรวมกับเป็ดเด็ดขาดเลยนะคะ จากนั้นนะคะก็หาถุงแกงนี่แหละค่ะ มาแบ่งเป็ดเป็นมื้อๆที่เราต้องการใช้นะคะ วันนี้เจ๊กุ้งแบ่งได้สามมื้อหรือสามถุงนั่นเองค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงค่ะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ หลังจากแบ่งเป็นมื้อๆแล้วนะคะ ทำการไล่ลมออกได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราจะนำใส่กล่องสูญญากาศอีกครั้งหนึ่งค่ะ เวลาจะทานก็หยิบออกมาเป็นถุงๆนะคะ ถุงที่ยังไม่นำมาทานเขาจะได้ไม่โดนอากาศนั่นเองค่ะ ปิดฝาแช่ตู้เย็นนะคะ แช่ช่องปกติสามารถอยู่ได้ สามถึงสี่ วันค่ะ แต่ถ้านำไปแช่ช่องแช่แข็งสามารถอยู่ได้ถึงหนึ่งเดือนนั่นเองค่ะ เวลาจะทานก็หยิบมาเพียงถุงเดียวนะคะ แล้ววางให้คืนตัวก่อน แล้วค่อยนำไปเข้าไมโครเวฟค่ะ ลองดูนะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ